เอ้ย สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านเลยทั้งวัน ไปร้านคาแคร์กันทั้งวันเลยทั้งคู่เลยครับผม ทั้งน้องตั้นน้องตันเลย กลับมาหิวโซกันเลยฮะ วันนี้รถเข้าเยอะ เหนื่อย วันนี้ล้างคนเดียวด้วย พอดีน้องชายไม่อยู่ก็เลยล้างคนเดียว หกเจ็ดคันเท่านี้ เหนื่อยเลย เลยไม่ได้ทำอะไรกินเลยวันนี้ก็เลยซื้อไส้กรอกมาให้เด็กๆกินกัน ไส้กรอกอีสาน น่ากินไหมครับ น้องตั้นก็หิวโซ น้องตันก็หิวโซ กลับมาซะมืดแล้ววันนี้ <laughs> กินดีๆลูกนะ ไม้แหลม ปิดเพลง เออ มากินดีๆลูกกินดีๆเคี้ยวดีๆ กินไปเล่นไป สนุกเขาใหญ่เลย ทั้งกินทั้งเล่น ไม่ได้อยู่บ้านวันนี้ทั้งวัน ไปอยู่กับคาแคร์ทั้งวัน เลยไม่มีที่เล่นเลยอยู่นู่น เห็นแต่รถวิ่งรถ เดี๋ยวเข้าล้าง อ้าวทำไมลูกฮะ
มันอยากว่าดี
มาเช็ดปากก่อน มาเช็ดปากก่อนเร็วมันเปื้อน ดูนะ
มันเป็นนาโดด
เลย
นั่นนะ
อ่ะไปเล่นแล้ว ไม่กินแล้ว เลยเสร็จน้องตั้นเลย อันเสร็จน้องตัน น้องตันกินคนเดียวเลยครับ ตาเดี๋ยวค่อยกินไอ้นั่นเอา ลาบเผ็ดๆ เหนื่อย วันนี้เหนื่อยฮะ แต่ก็สนุกดี ได้ออกกำลังกาย ล้างรถล้างลา <laughs> ได้ล้างรถ หกเจ็ดคัน เหนื่อยหน่อย แต่ก็ดีฮะ ได้เงิน <laughs> ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆฮะ อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้เงิน เสียแต่เงิน เดี๋ยวซื้อขนม เดี๋ยวซื้อขนม ออกไป ล้าง ล้างรถที่คาแคร์ก็ยังได้ตังค์ใช้ พรุ่งนี้กะว่าจะหยุดสักวันหนึ่ง เหนื่อยฮะหยุดสักวันหนึ่ง พักผ่อน อะไรลูก
ตอนน้องได้อยากดูได้ยาว
ครับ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  อยากดูไดโนเสาร์อีกแล้ว
มันโดด ได้ยาว
เออมานั่งนี่สิมานั่งนี่เดี๋ยวตาเปิดให้ดูนั่งนี่
ต้องหมดมัน
เออ
เยี่ยมเลย
จะดูไดโนเสาร์เดี๋ยวเปิดให้ดู
ดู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 
เออ
ดู
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆลูกเดี๋ยวตาเปิดให้ดูครับ
ดูนั่น
นี่ไงไดโนเสาร์
เตา
มาสิ
ดู
มา
ตันเตา
นั่น
ดูนั่นเตา
เดี๋ยว เดี๋ยวไดโนเสาร์มันกัดเอามาสิ
นี่นั่นดอเด้ อยากดูดูนี้
ดูอันนี้เนี่ยเหรอ
เอ๊ะ
มา มา มานั่งดีๆมานั่งกับตานี่เออ นั่งดู เออ ไม่กินนะกัดทิ้งกัดทิ้งเหรอลูก
ดู
กินน้ำจ้ะ
มันเป็น
น่ะไหนบอกจะดูอ่ะวิ่งไปวิ่งมาไม่มาดูอ่ะลูก
มันเป็นอยู่ มันเป็นอยู่
อยากดูไดโนเสาร์แต่ไปเล่น
นี่
สนุกเขาเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านทั้งวัน ไม่มีที่วิ่งเล่นกลับมาบ้านวิ่งเล่นสนุกใหญ่
น่ะ
<laughs> อืมนั่นแหละหมูปิ้งนะลูก ค่อยกินเออ กินดีๆ เออ โอ้ย งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ